ไหม
อืม
ระวังตกน้ำ โอ้ยตรงนี้มีปลา
ดูปลาเร็ว
ก็กินตัวมันมีน้ำดิ เนี่ยกินน้ำมันนี่นะ
ปลาเต็มเลย
น้ำชาเขียวไปกินไงเอาที่กินหมดจะได้ทิ้ง
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้โหวุ่นวายกับน้ำจริงๆว่ะ
เบอร์ไหม อืมปลาตัวเล็ก เอาไป ปลาตัวเล็ก
ธนอด ธนอด ดูปลาด้วยดูปลาด้วย <laughs> ดูปลาเลยดูปลาปลาเยอะเลยเห็นไหมปลาเต็มเลยน่ะ
นี่นี่นี่มันลอยเป็นเพศอยู่เห็นบ่พี่
ปลาหมอ
ปลาสวยจังเลย
ดูปลาดูปลาเนี่ยปลาเยอะด้วยดูปลาใหญ่ไหมมาดูปลาเยอะ
ปลาหมอ
ปลาดูปลา
ระวังระวังระวัง
หนูดูปลา ดูปลาเห็นปลาเปล่า ปลาไหม ปลาไหมโอ้โหดูปลาดิ ปลาว่ายเต็มเลย
มันคือหลายแถวพวกนี้มาเดี๋ยวหน่อยเบิ่งพุ่นโต้โอ้อย่าไปไปมันจะตกลงนั้นนะ
อื ม น้ำลึกกว่าไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ปลาเยอะแยะเลยเลยเนี่ย
อะไรวะกูไม่ได้เรียกให้มึงกูเรียกของกู
อะไรนัดเดือนนี่ โอ้ยนัดเดือนนี่โอ้ย นะ
นอนนอนได้นะตรงนี้
อืม อืม
ทำไมไม่ปิดอาโต้ทำอะไรไม่รู้เรื่องจริงๆนะอาโต้นี่วุ่นวายจริงๆนะ
อืม รู้ดูมันปลาเป็นแพเลย
มา
ดูมันมาเยอะเลยนะเห็นไหมนะมาเยอะเลยนะไม่ได้อาหารมาให้มันเลย
มาเป็น มาเป็นขบวนเลย
เดินเขาเปล่า อืมอืม เดินเดิน
อุ้ย
ปึ๊บไหนหันหน้าเนี่ย ไหนไหนไหนนัดไหนเนี่ย ตกน้ำเนี่ย
น้องปลาเยอะแยะเลยอ่ะ
อืมอืม
น้องกลัวหล่นแน่เลยโอ้ระวังตก
ล้างมือไหมโต้
นี่ปลาตัวเล็ก
น้ำนะ
ล้างมือหน่อยดิ ตกนะตกนะ
เดินไปนู่นน่ะ
โต้
เฮ้ยน้อง
ก็น้อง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 บินไปแล้ว
หืม
ธนอต มาครับ อ่า
ว้าย
อ่ะขึ้นมา
โอ้ยอย่าพูด
<laughs> สันสัน
อิ้ว โอ้ยปลาเยอะแยะเลย
ก็เดินเนี่ย
ตกนะตกนะระวังนะถ้าตกย่าไม่เอานะ
ไม่เอาเอาเอาปลาบึง
ว่ายน้ำเป็นกันไหมคะ อืมว่ายน้ำเป็นกันไหมเนี่ย น็อตอ่ะน็อตอ่ะ
โตโตทำอะไรเอาอะไรลงนั่น มาจากไหน
ตรงนี้
อ๋อ